คนนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใหญ่นะครับจาก WCS ประเทศไทยนะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วเราพูดถึง Introduction เกี่ยวกับตัว Smart Profile นะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะครับ มี โครงสร้างเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มี อะไรที่เกี่ยวข้องกันบ้างนะครับ แล้วก็ข้อแตกต่างที่แตกต่างจาก i2 อย่างไรนะครับ แล้วก็นะครับการทำงานของเราก็จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนใช่ไหมครับ ในส่วนของชุดการทำงานหรือที่เราเรียกว่า working set นะครับ record นะครับ ข้อมูลประวัติใหม่ แล้วก็อันสุดท้ายคือ entity นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าการสร้าง working set นะครับ การสร้าง record นะฮะสร้างกันอย่างไรนะครับ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นการสร้าง entity นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมอยากจะให้เรานะครับมากลับมาทบทวนก่อนนะครับว่า รหัสหรือตัวย่อต่างๆนะครับในการตั้งชื่อเนี่ย สำหรับชุดการทำงานข้อมูลประวัติแล้วก็เอกลักษณ์เนี่ยเราจะใช้อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ชื่อพื้นที่อนุรักษ์ นะฮะก็จะใช้รหัสเดียวกับระบบ SMART นะครับ ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ ประเภทของการกระทำผิดนะครับ ก็จะมี poaching นะครับ logging นะครับ land encroachment นะครับ non-timber forest product นะครับ NTFP นั่นเองเนาะเก็บหาของป่านะครับHWC นะครับ ปัญหาคนระหว่างคนกับสัตว์ป่านะครับ IWT นะครับ Wildlife Trade นะครับ ทั้งในประเทศแล้วก็ Inter นะครับ International นะครับ IE Illegal Entering นะครับ การเข้ามาในพื้นที่อนุรักษ์โดยไม่รับอนุญาตนะครับ แล้วก็ LS นะครับ Livestock นะครับ นะพวกนี้เนาะเวลาที่ถ้าผมพูดว่า poaching นะครับ หรือว่า logging นะครับ มันเป็นคำศัพท์ที่เรา คุยกันง่ายๆนะครับ โอเค ตามภาษานักวิเคราะห์นะครับหรือว่าจะแบบเฮ้ยล่าสัตว์นะครับ หรือทำไม้เงี้ยก็คือคำเดียวกันนะครับ เนาะอีกอันนึงนะครับที่เราต้องจำให้ได้นะครับ ก็คือแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับ หรือข่าวต่างๆเนาะก็จะมี CA นะครับ บันทึกคดี ครับ INF สายข่าวนะครับ PA นะครับรายงานลาดตระเวนนะครับ SO Social Media นะครับ News นะครับ NW ข่าวต่างๆเนาะแล้วก็อาจจะมีองค์กรให้ความร่วมมือนะครับเราก็ใช้ PO นะครับ แล้วก็อื่นๆที่นอกเหนือจากนี้ก็ใช้ OTH นะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ฮอตฮิตนะครับ ตอนนี้ก็คือ NCAP นะครับ กล้องดักถ่ายพรานนะครับ แบบนี้ นะครับ ก็คืออันนี้คือแหล่งที่มานะครับอ่ะแล้ว นะครับ แต่ละอย่างแต่ละอันเนี่ยนะครับ มันก็จะมีการ สร้าง มีการใช้งานที่แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อย่อยๆต่อไปนะครับ ต่อมานะครับเลขสารบบคดีนะครับ ก็เป็นเลขลำดับคดีนะครับ ของทางพื้นที่อนุรักษ์จะเก็บไว้ นะครับ ซึ่ง ก็จะขึ้นอยู่กับ ปีงบประมาณเนาะอย่างเช่น1/63เมื่อคดีที่ 1 ของปีงบประมาณปี 2563 นะครับแล้วก็วันเดือนปีที่เกิดเหตุนะครับก็ ในที่นี้เราใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับก็อย่างเช่น 22 January นะครับปี 20 นั่นหมายความว่า เหตุเกิดวันที่ 22 มกราคมปี 2563 นะครับประมาณนี้ นะครับ โอเคหลังจากที่เราทบทวนกันแล้วนะครับหน้านี้นะครับผมในเราก็กลับมาดูนะครับถ้าจำไม่ได้ก็กลับมาดูคลิปกันนะครับเดี๋ยว ลำดับถัดไปนะครับก่อนที่เราจะไปสร้าง working set นะครับชุดการทำงานเราต้องมาดูกันก่อนว่าตั้งชื่ออย่างไร นะครับในที่นี้นะครับ working set นะครับจะตั้งชื่อโดยการใช้รหัสพื้นที่อนุรักษ์นะครับตามด้วยวันที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็ตามด้วยหมายเหตุหมายเหตุในที่นี้นะครับก็คือข้อความสั้นๆที่ทำให้เราเข้าใจง่ายๆว่า ชุดการทำงานชุดนี้นะครับเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับอย่างตัวอย่างนะครับ HKK 1 June 21นะครับคดีล่าเสือที่ห้วยทับกวางนะครับนั่นหมายความว่า เหตุเกิดนะครับ working set ชุดงานชุดนี้นะครับเกี่ยวข้องกับคดีล่าเสือที่ห้วยทับกวางนะครับเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนปี 2021 นะครับหรือ 2564 นะครับ ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่อนุรักษ์ก็คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนั่นเอง นะครับ ต่อมานะครับวันนี้เราจะเรียน2อย่างก็คือ working set กับ record นะครับการตั้งชื่อข้อมูลประวัตินะครับ กรณีรายงานจากบันทึกคดีนะครับหรือว่าเอกสารที่เกี่ยวข้องกับคดีความนะครับก็จะใช้หลักการโดยที่ตั้งชื่อรหัสโดยพื้นที่อนุรักษ์นะครับแล้วก็ประเภทการกระทำความผิดนะครับแหล่งที่มาของข้อมูล นะครับ ครับ มาที่ชุดการตั้งชื่อชุดการทำงานนะครับหรือ working set นะครับก็จะมีการตั้งชื่อโดยการใช้รหัสพื้นที่อนุรักษ์นะครับตามด้วยวันที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็หมายเหตุนะครับเพื่อให้เราหมายเหตุเนี่ยเพื่อให้เราทราบว่า ชุดการทำงานชุดนี้เกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ HKK นะครับ underscore 1 July นะครับ JUN นะครับ June นะครับไม่ใช่ July นะครับ สำหรับการตั้งชื่อชุดการทำงานนะครับก็จะตั้งชื่อโดยการนะครับใช้รหัสพื้นที่อนุรักษ์นะครับตามด้วยวันที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็ตามด้วยหมายเหตุนะครับซึ่งหมายเหตุเนี่ยจะใช้ บอกว่า ชุดการทำงานชุดนี้นะครับเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับก็เวลาที่เราสืบค้นก็จะสืบค้นง่ายๆนะครับเวลาเราเห็นปุ๊บเราก็จะบอกอ๋อโอเค นะครับเกี่ยวข้องกับอะไร นะครับได้ง่าย นะครับอย่างในที่นี้นะครับก็คือ HKK นะครับห้วยขาแข้งนะครับวันที่1นะครับมิถุนายนปี 2021 นะครับตามด้วยคดีล่าเสือที่ห้วยทับกวางนะครับก็คือชุดงานชุดนี้นะครับเป็นชุดนะครับ ชุดการทำงานที่เกี่ยวข้องกับคดีล่าเสือที่ห้วยทับกวางนะครับเมื่อวันที่1มิถุนายนนะครับซึ่งเหตุเกิดภายในพื้นที่การดูแลของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนั่นเอง นะครับ ต่อมานะครับชุดการทำงานนะครับหลังจากชุดการทำงานแล้วนะครับก็จะเป็นการตั้งชื่อข้อมูลประวัตินะครับก็คือ record นั่นเองนะครับ record เนี่ยมันจะมีได้หลายกรณีนะครับแต่ในที่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกรณีแรกก่อน นะครับ ก็คือ1นะครับมาจากบันทึกคดีหรือว่าเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับกับคดีความ เนาะก็จะตั้งชื่อโดยการรหัสพื้นที่อนุรักษ์นะครับตามด้วยประเภทการกระทำความผิดนะครับแล้วก็แหล่งที่มาของข้อมูลนะครับ ตามด้วยเลขสารระบบคดีแล้วก็วันที่เกิดเหตุ นะครับตัวอย่างก็คือ HKK นะครับ POCA 25/63 นะครับแล้วก็1 จูน 21 นะครับอ่ะมันยังไงนะครับมันเป็นยังไง นะครับ ในที่นี้ก็หมายความว่าเหตุนะครับเหตุเกิดเหตุล่าสัตว์นะครับที่ผิดกฎหมายในพื้นที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งเมื่อวันที่1มิถุนายน ปี 2564 นะครับซึ่งได้รับรายงานมาจากบันทึกคดีนะครับซึ่งมีเลขสารระบบคดีที่ 25/63 นะครับอันนี้ก็คือเราเข้าใจแล้วว่า เป็นคดีล่าสัตว์นะครับเมื่อ วันที่1มิถุนายนนะครับ ต่อมานะครับอีกกรณีหนึ่งนะครับสมมติว่าจากแหล่งข่าวอื่นๆเนาะในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างก็คือ1นะครับรายงานจากสายข่าวกับ2การตั้งกล้อง NCAP นะครับ อันแรกนะครับวิธีการตั้งก็คือจะเป็นรหัสพื้นที่อนุรักษ์นะครับตามด้วยแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับแล้วก็ตามด้วยวันที่รับรายงานเหตุ นะครับแล้วก็หมายเหตุนะครับสมมุติว่า มี หมายเหตุนิดหน่อยนะครับเพื่อให้เราเข้าใจนะครับอย่างอันแรกนะครับ HKK_INF นะครับ25 จูนนะครับ ปี 2021 นะครับวางแผน เข้าทำไม้วันที่1กรกฎาคมนะครับหมายความว่ายังไงนะครับก็คือ มีสายข่าวรายงานมานะครับเมื่อวันที่ 25 มิถุนายนปี 2564 ว่าจะมีการวางแผนนะครับเพื่อที่จะเข้ามาทำไม้ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะครับในช่วงวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับอันนี้คือเป็นการรายงานคร่าวๆนะครับเพื่อสื่อความหมาย เนาะอีกกรณีหนึ่งนะครับมีการ ตั้งกล้อง NCAP ล่ะ นะครับเขาใช้เป็น HKK นะครับ underscore NCAP นะครับแล้วก็ วันที่2นะครับ เดือน June ปี 2021 นะครับก็ตั้งกล้องบ้านวังตะเคียนนะครับหมายความว่ายังไงนะครับก็มีการตั้งกล้องดักถ่ายพรานนะครับวันที่2มิถุนายนนะครับปี 2564 ที่บ้านวังตะเคียนนะครับแล้วก็ ถ่ายภาพติดพรานนะครับจำนวนกี่คนก็ว่ากันไปนะครับอันนี้คือเป็นการรายงานนะครับข้อมูลประวัติที่เกี่ยวข้องกันนะครับถ้าเราได้รับข้อมูลเข้ามานะครับโอเค นะครับการตั้งชื่อนะครับของทั้งข้อมูลประวัติแล้วก็ข้อมูล ชุดการทำงานมีเท่านี้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเรานะครับจะเข้าไปดูในตัวโปรแกรมจริงๆนะครับว่า วิธีการนะครับ สร้างนะครับทำอย่างไรอันนี้เป็นหลักเกณฑ์การตั้งชื่อ นะครับ ก็นะครับทุกคนนะครับ โปรแกรม Smart Profile นะครับในตอนแรกเนี่ย เราจะเห็นเป็นหน้าเปล่าๆอย่างนี้ขึ้นมาเนาะในตัวโปรแกรม Smart นะครับ การทำงานนะครับจะอยู่ในการข่าวขั้นสูง นะครับให้ทุกคนไปที่ข่าวขั้นสูงนะครับแล้วก็เลือกโหมดการประเมินผลข้อมูลนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่3โหมดด้วยกันนะครับที่ให้เราใช้ได้นะครับอันนี้โหมดประเมินผลข้อมูลนะครับ โหมดการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับความแตกต่างก็จะมีนะฮะ การค้นหาเนี่ยก็จะ ไม่ยากนะครับแล้วแต่คนถนัดนะครับแล้วก็การข่าวแล้วก็โหมดสุดท้ายนะครับเป็นโหมดที่เรียกว่า Entity Mode นะครับก็ จริงๆก็ไม่ยากเหมือนกันนะครับ ถ้านะครับทุกท่านนะครับที่ใช้โปรแกรมอยู่นะครับแล้ว เห็นว่า นะครับ ทำไมโปรแกรมของตัวเองนะครับโล่งๆนะครับอันนี้คือเรามีการเทรนนิ่งมาหลายครั้งแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เราบันทึก นะครับ เอกลักษณ์เข้าไปนะครับเดี๋ยวเอกลักษณ์เนี่ยเรามาคุยกันอีกคลิปหนึ่งนะครับแต่ว่า นะครับถ้าการทำงานนะครับโดยทั่วไปเนี่ยผมแนะนำให้ใช้โหมดการประเมินผลข้อมูลนะครับเนื่องจากว่าทำไมนั่นแหละครับเพราะว่าเขาจัดสัดส่วนนะครับของ หน้าจอไว้นะครับได้อย่างดีนะครับทำให้เราสามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ โอเคนะครับ นะ บางเครื่องนะครับถ้ามีแผนที่ฐานแล้วอยากให้แผนที่ฐานปรากฏนะครับก็กด นะครับซูมไปยังทุกชั้นของขอบเขตของ layer นะครับก็จะมีแผนที่ฐานขึ้นมาให้เนาะแต่ถ้าที่ไหนไม่มีนะครับก็เราสามารถเลือกได้นะครับเพิ่ม layer ขึ้นมานะครับจากไฟล์จากอะไรเงี้ยเราเพิ่มขึ้นมาได้นะครับก็การทำงานนะครับเช่นเดียวกับโปรแกรม Smart นะครับเนี่ย เราวัดขอบเขตได้เลยว่ากี่กิโลอะไรเงี้ยนะครับเราลองวัดได้ นะครับ นะครับหรือว่าถ้าอยากรู้ว่าเอ้ยอันนี้คืออะไรนะครับ ก็ กดไปชี้ดูนะครับ ว่านี้คืออะไรเนาะอันนี้คืออะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะครับ มันเป็นโปรแกรมที่มีพื้นฐานมาจากโปรแกรม Smart นะครับ ใครใช้โปรแกรม Smart นะครับ ก็จะเข้าใจได้รวดเร็วนะครับอ่ะ เข้าสู่เรื่องของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ working set นะครับ หรือชุดการทำงาน นะครับ การสร้างนะครับ working set เนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายล่างนะครับ ข้อมูลประวัติอยู่ด้านซ้ายบนนะฮะ ส่วน entity เนี่ยอยู่ด้านขวานะครับ โอเค เราจะทำงานในส่วนชุดการทำงานนะครับ การ ชุดการทำงานเนี่ยสามารถสร้างได้ 2 วิธีนะครับ ก็คือวิธีที่1นะครับ ก็คือกดสร้างชุดการทำงานใหม่นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อตามหลักเกณฑ์ของเรา นะครับ หรือว่า2นะครับ กดเพิ่มชุดการทำงานนะครับ เพิ่มชุดงานเข้ามานะครับ คลิก1ครั้งนะครับ แล้วก็มาเพิ่มกดเพิ่มนะครับ ชุดการทำงานใหม่นะฮะ แล้วก็ตั้งชื่อตามหลักเกณฑ์ที่เราตั้งขึ้นมานะครับในที่นี้นะครับกด นะครับ ใครจะเพิ่มจากตัวสร้างชุดงานใหม่ก็ได้ หรือว่าใครจะเลือกจากเลือกชุดงานนะครับ แล้วก็เพิ่มก็ได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างให้ดูนะครับ เวลาตั้งชื่อนะครับ ก็เดี๋ยวทบทวนไปด้วยเลยนะครับ ก็เป็น hkk นะครับ underscore วันที่ 2 นะครับ OCT เดือนตุลานะครับ 20 นะครับ ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับ ล่าสัตว์นะครับ ผมจะพิมพ์ให้ก่อนเนาะ ล่าสัตว์ บ้านวังมืดนะฮะ สถานที่เนี่ยมีอยู่จริงนะครับ แต่ว่าสมมุตินะครับ มันก็จะมาจากหลายที่นะครับ ล่าสัตว์บ้านวังมืดนะครับ วันที่ 20วันที่ 2 เดือนตุลานะครับ ปี 2020 นะครับ กดตกลงนะครับ ถ้าเราเพิ่มจาก ชุดงานนะฮะแล้วก็ ถ้าเราเพิ่มนะครับจากถ้าเราเพิ่มจากการเลือกชุดงานนะครับ มันก็เราก็ต้องมาเลือกอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็กดเพิ่มเข้าไปได้เลย กดตกลงเข้าไปได้เลยนะครับ ปุ๊บนะครับ ชุดงานก็ตรงนี้ แต่ถ้าใครที่เพิ่มจากตรงนี้นะครับลองดูนะฮะผม hkk นะครับ underscore นะครับ เปลี่ยนวันที่สักหน่อยนะครับ วันที่ 5 นะครับ OCT เดือนตุลานะครับ ปี 20 เหมือนกันนะครับ ตามด้วยนะครับ ทำไม้นะครับ ห้วยนาดีนะฮะ นะครับ กดตกลงนะครับ มันก็จะปรากฏให้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเลือกชุดการทำงานนะครับ เราก็เลือกได้เลย นะครับ ว่าชุดไหนนะครับ แล้วกดผมเลือกคดีล่าสัตว์นายประกรณ์นะครับ กดตกลงได้เลย นะครับก็จะปรากฏแบบนี้ขึ้นมาให้นะครับ นะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับการเพิ่มชุดงานนะครับ ต่อมานะครับเราเพิ่มชุดการทำงานแล้วเนี่ยชุดการทำงานเนี่ยง่ายนะฮะ ต่อมาเราก็จะมาที่ <coughs> นะครับข้อมูลประวัตินะครับข้อมูลประวัติเนี่ย ค่อนข้างจะไม่ซับซ้อนนะฮะไม่ซับซ้อนหรอกนะครับ เวลาเราเพิ่มนะครับก็เพิ่มได้2วิธีเหมือนกันนะครับวิธีที่1ก็คือ ไปที่แถบการข่าวขั้นสูงนะครับแล้วก็ข้อมูลประวัติใหม่ นะครับหรือว่าวิธีที่2นะครับคลิกขวานะครับเพิ่มคลิกขวาที่ข้อมูลประวัตินะครับในช่องข้อมูลประวัติแล้วก็เพิ่มใหม่ ขึ้นมานะครับก็จะขึ้นข้อมูลประวัติใหม่ขึ้นมาให้หน้าว่างๆแบบนี้ นะครับ หลักเกณฑ์การตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่ออย่างไรนะครับเดี๋ยวกลับมาย้อนกลับมาดูนะครับ ให้ทุกคนนะครับสร้าง ให้ทุกคนนะครับลองนะครับตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อเนาะ นะครับตั้งชื่อนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดตัวอย่างให้ดูนะครับแล้วก็อธิบายไปว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่หลักการตั้งชื่อนะครับก็ง่ายๆนะครับรหัสพื้นที่อนุรักษ์ตามด้วยนะครับ ประเภทการกระทำความผิดนะครับแล้วก็ตามด้วยแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับอันสุดท้ายก็จะเป็น เลขสารระบบคดีนะครับแล้วก็วันที่เกิดเหตุนะครับก็ถือว่าเป็นอันจบนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับลองพิมพ์ตามดูนะครับทำความเข้าใจนะครับผมจะอธิบายไปเป็นอย่างไปเป็นอันเป็นอันไปนะครับ นะครับผมเปิดนะครับ entity ขึ้นrecord ขึ้นมา1อันนะครับ ชื่อหัวข้อนะครับ HKPOCA นะครับ 1/64 นะครับแล้วก็1สิงหาคมนะครับปี21นะครับอันนี้คือชื่อหัวข้อนะครับเหตุเกิดก็คือคดีล่าสัตว์นะครับที่ห้วยขาแข้งนะครับเป็นคดีวันที่1สิงหาคมปี2021นะครับแล้วก็มีเลขสารระบบคดีคือ 1/64 นะครับ วันที่ของข้อมูลประวัตินะครับก็คือวันที่เราบันทึกนะครับเราไม่ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับก็ใช้ได้เลยนะครับตรงนี้ผมไม่แนะนำให้เปลี่ยนนะครับสถานะมี3สถานะนะครับ1ไม่เปลี่ยนแปลง นะครับ2กำลังอยู่ในกระบวนการประมวลผลนะครับแล้วก็3เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็เลือกใช้นะครับถ้าไม่เปลี่ยนแปลงก็คือไม่มีการดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้ามีการดำเนินการอยู่แล้วก็ใช้ กำลังอยู่ในประมวลผลนะครับแล้วก็3สมบูรณ์นะครับก็คือคดีเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว นะครับข้อมูลทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว นะครับแหล่งที่มานะครับมีทั้งหมด4แหล่งนะครับเดี๋ยวดูกันที่ แหล่งที่1นะครับการปฏิบัติงานนะครับการปฏิบัติงานนะครับก็ เป็นงานทั่วไปนะครับที่เราเป็นการรายงานปกตินะครับถ้ามีการบันทึกนะครับบันทึก ถ้ามีการ จับกุมนะครับหรือว่ามีการดำเนินคดีขึ้นมานะครับก็แหล่งข้อมูลก็จะเป็นการบันทึกคดีนะครับจุดประสงค์นะครับของการรายงานของการปฏิบัติงานนะครับก็คือป้องกันและปราบปรามเนาะประเภทกิจกรรมนะครับก็จะมีลาดตระเวน ตั้งจุดสกัดปฏิบัติการร่วมนะครับตั้งกล้องดักถ่ายตั้งกล้องระบบ NCAP นะครับหรือว่าสืบทางลัดนะครับก็เลือกเอา นะฮะประเภทของเหตุการณ์นะครับก็มี จับกุมใช้ทรัพยากรยึดของกลางตรวจสอบทรัพย์สินนะครับ สร้างความปลอดภัยนะครับมี การรายงานความขัดแย้งระหว่างคนกับสัตว์ป่านะครับอันนี้เราก็เลือกใช้ได้เลย นะครับ การดำเนินการนะครับมีการจับกุมสำเร็จไม่สำเร็จนะครับเปรียบเทียบปรับตักเตือนด้วยวาจาออกหนังสือเตือนหรือว่าสังเกตการนะครับเฉยๆก็มีให้เลือกนะครับ ทำไมผมถึงติ๊กในที่นี้นะครับสมมุติว่าในกรณีที่มากัน5คนนะฮะจับได้3หนีไป2นะครับอันนี้ก็จะใช้บอกได้นะครับว่ามีทั้งจับกุมสำเร็จและจับกุมไม่สำเร็จ นะครับ ความคิดเห็นของนักวิเคราะห์นะครับก็ บันทึกเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ว่าจับกุมคนร้ายได้3คนหนีไปได้2คนนะครับคือเรามาเน้นว่าเอ้ย เหตุการณ์ที่สำคัญนะครับของอันนี้คืออะไร นะครับ เนาะ <coughs> ต่อมานะครับ ข้อมูลข่าวนะครับรายงานข้อมูลข่าวนะครับรายงานข้อมูลข่าวก็แหล่งข้อมูลนะครับ ตัวนี้ผมขอให้ใช้อย่างเดียวคือมีเป็นรายงานจากสายข่าว นะครับรายงานจากสายข่าว เท่านั้นนะครับแหล่งข้อมูลก็คือสายข่าวรหัสนู่นนี่นั่นนะครับว่าไป การประเมินแหล่งข่าวนะครับ เราได้ข่าวมาจากแหล่งใดนะครับแล้วก็น่าเชื่อถือได้ขนาดไหนนะครับตรงนี้ก็มีให้เลือกแต่น่าเชื่อถือสูงสุดจนถึงไม่สามารถ ยืนยันได้นะครับประเมินข่าวกรองนะครับประเมินข่าวกรองก็คือประเมินเนื้อข่าวนะครับว่าเนื้อข่าวเนี่ยเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงนะครับ ระดับความปลอดภัยนะครับระดับความปลอดภัยเนี่ยจะเป็นระดับความปลอดภัยของข้อมูลนะครับว่าเผยแพร่ใครรับรู้ได้บ้าง นะครับรายงานโดยนะครับ analyst นะครับเพราะว่าเป็นนักวิเคราะห์นะฮะ ประเภทของข้อมูลนะครับคืออะไรนะครับสอบสวน สืบสวนแหล่งข่าวนะครับเอกสารราชการหรือว่าอื่นๆนะครับก็เลือกได้นะครับบรรยายเพิ่มเติมนะครับบรรยายเพิ่มเติมนี่ก็คือการบรรยายลักษณะของ ข้อมูลนะครับว่าบรรยายว่าในเนื้อข่าวเนี่ยมีอะไรบ้างมีคนจะเข้ามาทำไม้วันที่เท่านั้นเท่านี้นะครับที่บริเวณป่านี้นะครับได้มารับสายข่าวได้รับรายงานข่าวมาจากสายข่าวหมายเลข1อะไรประมาณนี้ นะครับอันนี้เราก็เลือกไปเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นรายงานจากสื่อนะครับจากสื่อเนี่ยก็จะเป็นพวกโซเชียลมีเดียต่างๆหรือว่า ข่าวบนหน้าหนังสือพิมพ์หรือแม้กระทั่งข่าวบนทีวีวิทยุนะครับได้หมดเลย นะครับประเมินแหล่งข่าวและประเมินข่าวกรองนะครับผมอธิบายไปแล้ว นะครับก็คือ แหล่งข่าวเนี่ยคือแหล่งที่มาของข่าวเนี่ยน่าเชื่อถือได้มากน้อยเพียงใดนะครับข่าวกรองเนี่ย นะครับเนื้อข่าวเชื่อได้มากน้อยขนาดไหน นะครับจริงหรือไม่จริงนะครับ สิ่งที่สำคัญของอันนี้คือผู้เขียนนะครับแล้วก็ผู้เข้าดูวันที่เข้าดูนะครับ ผู้เขียนเนี่ยใครเป็นคนเขียนข่าวนี้ขึ้นมานะครับได้รับรายงานมาจากไหนนะฮะ ได้รับข่าวนี้มาจากใครนะครับทีวีช่อง 3 เมื่อวันที่นะครับเมื่อวันที่นี้นะครับก็ วันที่นะครับเราก็เอามาใส่นะตรงนี้นะครับวันที่เข้าดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นหลักการยืนยันนะครับว่าเฮ้ยเราเข้าดูไปจริงๆนะเมื่อวันที่8มันมีข่าวนี้อยู่อย่างเงี้ยนะฮะเป็นการยืนยันนะฮะ เมื่อติ๊กเพื่อแก้ไขเสร็จแล้วนะครับเราก็ติ๊กปลดออกนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ บรรยายเพิ่มเติมนะครับก็บรรยายไปเลยนะครับว่าที่เราได้รับฟังจากวิทยุทีวี หรืออ่านหนังสือพิมพ์มาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็บันทึกเข้าไปนะครับหรือถ้าเป็นโซเชียลมีเดียนะครับ ข่าวออนไลน์เนี่ยก็บันทึกลิงก์ไว้นะฮะได้เหมือนกันนะครับบันทึกไว้ได้เลย นะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับรายงานปัจจัยคุกคามอันนี้ขอเน้นนะครับมา จะมีแหล่งข่าวมาจาก ข้อมูลการลาดตระเวนเท่านั้นนะครับความน่าเชื่อถือนะครับเชื่อถือได้ หรือไม่นะครับ ความน่าเชื่อถือของผู้ให้ข่าวเหมือนกันนะครับประเภทของข้อมูลนะครับมาจากไหนนะครับแล้วก็ประเภทปัจจัยคุกคามนะครับเราก็จะมี ตกปลาล่าสัตว์ตัดไม้นะครับใช้ทรัพยากรนะครับก็เลือกได้เลยนะครับวันที่สิ้นสุดนะครับคือวันที่สิ้นสุดการลาดตระเวนนะครับ ก็มีการบรรยายเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นะครับก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับแหล่งของข่าวเนาะ แต่ที่นี้นะครับมาจากรายงานการปฏิบัติงานนะครับแล้วก็มาจากบันทึกคดีนะครับก็ ปรากฏอยู่ณตรงนี้แล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะอธิบายนะครับก็คือการบรรยายลักษณะตรงนี้นะครับการบรรยายตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าเรานะครับ มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่เราอยากจะเขียนอยากจะพิมพ์บรรยายเข้าไปนะครับก็ได้นะครับตรงนี้ นะครับก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับส่วนบันทึกย่อนะครับบันทึกย่อเนี่ยผมขอเน้นว่าให้สำหรับ นักวิเคราะห์นะครับใช้ในการ หานะครับช่องว่างหรือว่าตั้งคำถามว่าเอ้ยทำไมเหตุการณ์เกิดขึ้น แบบนี้นะครับเกิดเหตุเพราะอะไรนะครับมีการปฏิบัติ ตอบโต้นะควรจะทำอย่างไรนะครับก็ใส่ในบันทึกย่อตรงนี้ นะครับอีกนิดนึงนะครับในทุกๆครั้งที่เราทำงานนะครับ สร้างข้อมูลประวัติขึ้นมาเนี่ยก็ให้ทุกคนนะครับกดบันทึกนะครับตลอด นะครับต่อมานะครับก็เป็นช่อง export ไฟล์นะครับบันทึกโดยย่อนะครับออกไปเป็น PDF นะครับหรือจะเป็นไฟล์นามสกุลอื่นๆก็ได้นะครับ refresh นะครับก็คือมีการบันทึกหรือว่าอัปเดตข้อมูลนะครับ เราก็จะกด refresh นะครับเพื่อให้ข้อมูลอัปเดตนะฮะตัวแดงๆนะครับไม่จำเป็นอย่ากดนะครับคือการลบข้อมูลนะครับ เพิ่มข้อมูลไปยังชุดการทำงานนะครับปัจจุบัน นะครับ เราอยากให้นะครับข้อมูลตรงนี้นะครับข้อมูลประวัติเนี่ยเข้าไปอยู่ในชุดการทำงานปัจจุบันนะครับ เราก็ทำได้นะครับโดยการเลือกคลิกตรงนี้นะครับเพิ่มเข้าไปในชุดงานปัจจุบันนะครับ เราก็จะเห็นแล้วว่ามันมาปรากฏภายใต้ชุดการทำงานนี้ นะครับ ซึ่งข้อมูลในนี้ก็จะลิงก์กันนะครับ ช่องสุดท้ายนะครับก็คือเปิดหรือปิดการแก้ไขข้อมูลนะครับ ถ้ามีกรอบสีฟ้าๆอยู่นะครับนั่นหมายความว่า เรายังเปิดให้แก้ไขได้นะครับแต่ถ้ากรอบสีฟ้าๆหายไปนะครับนั่นหมายความว่าเรา ปิดการแก้ไขข้อมูลไปแล้วนะครับการ เพิ่มเอกลักษณ์หรือว่าเพิ่มเอกสารแนบหรือทำอะไรต่างๆตรงนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับ นอกจากบรรยายหรือบันทึกย่อได้อย่างเดียว นะครับ นะครับบางทีนะครับ สงสัยว่าเอ้ยตรงเอกลักษณ์กับเอกสารแนบนี่ยังไงนะครับเอกลักษณ์ก็คือการเพิ่ม entity เข้ามานะครับแต่ว่า ผมจะยังไม่แนะนำในตอนนี้นะครับให้เราข้ามมาดูที่เอกสารแนบก่อน นะครับเอกสารแนบเนี่ยนะครับถ้าเรามีบันทึกคดีนะครับแล้วก็คลิกนะครับ แล้วก็แนบไฟล์เข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบไฟล์ให้ดูนะครับ ปึ๊บ จริงเราแนบไฟล์ได้เลยนะครับไม่ ต้องกังวลไม่ต้องตกใจนะฮะ แล้วก็แนบไฟล์เข้าไปนะครับได้ทุกไฟล์ครับเนี่ย ปึ๊บนะครับ PDF ได้นะครับ Excel ยังได้เลยครับ หรือไฟล์วิดีโอก็ได้นะครับ Audio เนี่ยครับได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะ flexible นะครับสำหรับโปรแกรมนี้นะครับเนี่ยได้หมดเลยนะครับอ่ะถ้าอันไหนไม่เกี่ยวนะครับคลิกขวาแล้วก็ลบออกนะครับลบทิ้งนะครับได้เลย นะครับ ได้ง่ายๆเลยนะครับในตัวเอกสารแนบนะครับหรือว่าถ้าเอกสารแนบเนี่ยเกี่ยวข้องกับ entity ไหนนะครับเราก็สามารถ เชื่อมโยงไปยังเอกลักษณ์นู้นนี้นั้นได้นะครับ แต่อันนี้จะเป็น อีกขั้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับอ่ะ ต่อมานะครับถ้ามีการบันทึกนะมีการเพิ่มเอกสารแนบนะครับก็อย่าลืมกดบันทึกนะครับ ก็กด refresh นะครับทุกครั้งเนาะ อย่าลืมนะครับให้ทำแบบนี้ นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับตัว ชุดการทำงานแล้วก็ ข้อมูลประวัตินะครับก็จะมีมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับซึ่งถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อซักถามเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับซึ่ง ผมแล้วก็น้องวิแล้วก็ทีมงานนะครับจะมา ช่วยกันตอบนะคอมเมนต์นะครับหรือว่าทำคลิปวิดีโอเพิ่มนะครับเพื่อที่จะให้ครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมด นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ